สวัสดีค่ะทุกคนพบเราต้องลองอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้งานแต่งสวยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มีงานแต่งที่สวนสามพรานนะคะ จัดดอกไม้ได้สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยของดอกไม้ที่จัดในงานแต่งกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นซุ้มนะคะ จัดไว้ให้บ่าวสาวได้ถ่ายรูปกับแขกและเพื่อนๆค่ะ แจกันอันนี้จะนำไปตั้งในห้องส่งตัวของคู่บ่าวสาวค่ะ ส่วนแจกันนี้นะคะจะนำไปตั้งในสนามค่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นำออกไปนะคะ แจกันนี้จะนำไปตั้งที่สนามทั้งหมดเลยค่ะ ดอกไม้ตรงบันไดที่จะขึ้นชั้นบนค่ะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นที่หลั่งน้ำค่ะ มีสองแจกันใหญ่ๆอยู่ด้านหลังนะคะ แจกันสองอันที่อยู่ด้านหน้านะคะ เป็นพานหลั่งน้ำค่ะ สวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ชุดนี้จะใช้ในพิธีหลั่งน้ำสังนะคะ สวยมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นชุดอาสนะสงฆ์นะคะ 9 รูปค่ะ ที่จะทำพิธีในงานแต่งค่ะ พร้อมโต๊ะหมู่บูชานะคะ ดอกไม้สวยมากเลยค่ะ ท่านใดสนใจที่จะจัดงานแต่งนะคะ เชิญได้ที่สวนสามพรานค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมจนจบคลิป ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราต้องลองด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ